สวัสดีพวกโอวัลตินนี่โอวัลตินโว้ย โอ้เย่ น้อยโอวัลติน Good morning เอ้ย Good afternoon หืมขุดอะไรตรงนี้เนี่ย ขุดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุด นอนนอนไม่ขุดไม่ขุดไม่เอา ขุดนี่ต้องมาถมทุกทีเลยโอวัลตินเนี่ย ไมโลก็เหมือนกันไมโลก็นอนก็ขุดขุดนั่นแหละไมโลเนี่ย เหม็นสาบมากเลย โอวัลตินเหม็นสาบมากเลยอะไม่อาบน้ำกี่วันแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไงเนี่ยโอวัลตินเนี่ยฮะ ดูตัว มอมแมมเชียมต้องมาหาวเลยนะดูมันยิ้มยิ้ม หืมหืม